สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาเก็บสะเดานะคะ สะเดาอังกฤษยอดงามๆ นุ่น ดูคนเก็บ <laughs> คนเก็บอยู่ข้างล่าง <laughs> ยอดงามๆนะคะ นี่ทุกคน สะเดานะคะ นี่สะเดาอังกฤษนะคะทุกคน อุ้ยยอด นี่ ดู ยอดเยอะมากนะคะ นี่ ต้นใหญ่ด้วย Amelia ก็มาเก็บนู่นอยู่ข้างล่าง คนนี้มาถ่ายรูปให้คนเก็บอยู่นู่น
เอามาเอาถุง
เอาถุง
นี่อย่างอีกล่ะผู้สาวนั่นน่ะ
พอแล้วพี่พร
มันอย่างค่ะเธอ
พอแล้ว เยอะแล้ว
ลองนี่อย่างอีกค่ะ เฮ้ย
พอแล้ว อุ้ยหย่อนงาม เบิงต้นมัน
คุณเด้ ใบกิ่งเลยนู่น
พอแล้ว พี่พรพอแล้ว
เอามากิ่ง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 คุณน่ะ
พอแล้วกินไม่หมด
ถือ จะเอาไปขายดาวไม่ใช่เหรอ
เออ เอามีคนเก็บให้พุ่นนะ เอาพุ่น
เธอนี่เนาะ เอามาเพื่อเอาเอาเธอมาเป็นภาระฉันได้ดิ
หนูต้นใหญ่มาก
ฮะ มาเป็นภาระฉันได้นี่เธอ
มีคนเก็บให้ด้วย เอามีคนเก็บสะเดาให้พร้อมอันนั้น โอ้ย พี่พรบางในยอดไหม
เอ้าเป็นยอดนี่แหละมันกำลังกินเนี่ยนี่นี่ต้องเก็บยอดแบบนี้นะมันยาวนี่
แซ่บคัก
ยาวกว่านี่ก็
วันนี้อากาศดี
อีจู
อากาศดี
But my look at the sound.
ไหน ไหนลองทำสิให้ดอกไม้มัน
อากาศดี เรามาหาเก็บผักนะคะ เก็บผัก
grow up อ่ะ ไม่ใช่อย่างนี้นี่ แรงๆ เออ
อันนี้ก็เอา
จมูกนะ
นี่ขอเก็บหน่อย
ต้องระวังเข้าจมูกนะฮะฮะ
<laughs>
เอาสิ
Sorry,
นี่
ฮะ
sorry, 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 sorry.
ฮะ
พี่พร ตรงนี้ก็เอามันไม่มีนั่นนะ
Not sorry not do again
Okay.
ไม่มี พี่พรไม่มี
ฮะฮะฮะ
No,
ฮะ
เราจะเอา ไปทำ
เนี่ย
แทนผักขี้เหล็กกันนะคะทุกคน
I'm not doing, I'm not doing it. Do this.
นี่ยอด พี่พร เอาไป
โอ้ยคือต่ำแท้ตุก
เอาตรงนี้มันไม่มีตัวนั่น ไม่มี มันไม่มี
We look bracelet.
อ๋อแล้วหมาหมูมัน
We look bracelet. Mommy, mommy,
อะไรลูก
mommy. I made it a bracelet.
ไหน ให้เพื่อนดู
คือต้องเก็บแบบว่าเป็นทุ่งของเราด้วย
เออสวยปะ
You can put it on your head.
เป็นทุ่งแบบทุ่งอย่างนั้น ทุ่งมันน่าเก็บนะ
เออทำไมเราไม่ลงไปสันไม่ได้ไปแล้ว
ไปฉันชวนเธอไปเธอก็
เคยลงไปอยู่ แต่ว่าเราใส่รองเท้ามาผิด
เออแล้วต้องใส่บูทไงมันเป็นขี้โคลนขี้ตมอู้แต่ก่อนเดินไก่อ้วนทุกวันเลยนะเดินขึ้นนู่นออกนู่น
ไม่เคยเคยพาไปเดินมาด้วยนะนู่นน่ะ
เออมอเตอร์เวย์ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมานี่เนี่ยแล้วก็เลาะเลาะมาตามชายคลอง อุ้ยแต่ก่อนเดินกันคนละสองสามชั่วโมงเดินเล่นกันสองคน
มันแก่หมดแล้ว
Money, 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 money.
ตอนนั้นทำงานแพ็กเกจไง มีเวลาก็จะไปเดินกันนะ
Money, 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 money.
สองอาทิตย์จะหยุดวันหนึ่ง
Money.
อันนี้ก็บลูเบลดอกไม้เนี่ยสีม่วงๆอ่ะไหนล่ะมันไม่ค่อยสวยเนาะ นี่อันนี้ดอกบลูเบลนะคะ มาเก็บผักกัน อันนี้ก็แลนดีไลออน อันนี้มันแก่แล้วนะคะทุกคน มันแก่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เป่าไปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ